สวัสดีครับผลิตภัณฑ์ไฟเตอร์ hunter นะครับผมวันนี้มีส่ง2เจ้านะครับเดินทาง2เจ้านะครับก็ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงไก่ชนนะครับผมเป็นสมุนไพรบวกกับ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผมสมุนไพรบำรุงธาตุนะครับผมแล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาพวกกรดอะมิโนต่างๆที่เหมาะสำหรับไก่นะครับผม สามารถบำรุงได้ทั้งไก่แข่งขันนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของกรดอะมิโนจำเป็นต่างๆนะครับผม ก็เป็นพวกแคลเซียมเป็นพวกอะไรต่างๆนะครับก็ บรรจุเข้าไปอยู่ในนี้แล้วผสมผสานเข้าไปนะครับผมก็ มีเอนไซม์ช่วยย่อยด้วยนะครับผมไก่ที่ซีดๆนะครับ ไก่ที่ซีดๆแล้ว ที่เกิดจากระบบ ทางเดินอาหารนะครับไก่ที่ซีดๆแล้วเกิดจากระบบทางเดินอาหารตัวนี้ช่วยได้นะครับผมไก่หน้าซีดมีหลายแบบนะครับผมตับไม่ดีนะครับผมเป็นมาลาเรียนะครับผมก็ ต้องรักษาเขาให้หายก่อนนะครับโดยยาปฏิชีวนะก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาใช้บำรุงยาบำรุงนะครับผมมั่นใจว่า ยาบำรุงเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่ไก่สมบูรณ์แข็งแรงก่อนนะครับผม ใช่ว่าซีดๆจะรักษาให้หายได้ทุกตัวนะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ ย่อยไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับก็ไก่ซีดๆนะครับมีหลายแบบหลายอย่างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมวิธีการกินนะครับผม1ปั้นข้อนิ้วก้อยหลังอาหารทำไมต้องหลังอาหารนะครับผมเพราะกรดอะมิโนจำเป็นต่างๆหรือในส่วนของสมุนไพรบางตัวนะครับผมต้องการ อาหารเป็นตัวนำพาเพื่อการเพิ่มการดูดซึมที่ดีนะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ฝากสมุนไพร ไฟเตอร์ hunter ด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ